สวัสดีคนพบกันอีกเช่นเคยกับผม morming หรือภาพยักษ์หนีแน่นอนวันนี้จะพาทุกคนมาเปิดตัวละครใหม่ล่าสุดตัวละครสายตายเกิดและไล่ ulti อย่างอาชูร่าคาบุโตะร่าง UR มาดูกันว่าตัวละครใหม่จะโหดขนาดไหนแต่ว่าอย่าลืมกดไลค์กดติดตามส่งแคสเกมสตรีมเมอร์ไทยไปหนึ่งล้าน sub ด้วยนะจ๊ะซื้อพลังงานดีกว่า พลังงาน เอา เห็นหมดทำไงดีวะเนี่ย ยี่สิบสี่ Pay เติมเกมออนไลน์ราคาถูกมีเกมให้เลือกมากมายแถมโปรโมชั่นลดราคามีแอดมินคอยดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเติมถูกเติมไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แพ็ควันพันแมนเราก็มีนะนี่ไงโคตรถูกบอกเลยแถมใส่คูปอง morming ได้ส่วนลดพิเศษกดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลย อุ้ยเข้าไวจัดอย่าลืมมาเติมกันเยอะๆนะ สวัสดีครับทุกคนพบกันอีกเช่นเคยกับผม morming หรือภาพยักษ์หนีแน่นอนวันนี้เราก็อยู่ช่องแคสเกมสตรีมเมอร์ไทยกับเกม One Punch Man The Strongest นะครับอย่างที่ทุกคนได้รับชม intro ไปนะวันนี้เราจะพาทุกคนมาเปิดตัวละครใหม่ล่าสุดอย่างอาชูร่าคาบุโตะร่าง UR นะครับมาดูกันว่าตัวละครใหม่เนี่ยมันจะโหดขนาดไหนนะแต่ว่าก่อนที่รับชมอย่าลืมกดไลค์แล้วกดติดตามส่งแคสเกมสตรีมเมอร์ไทยของเราไปหนึ่งล้าน sub ด้วยนะครับกลับมา หกหมื่น ก็จะหนึ่งล้านนะครับแล้วก็ช่องเราเมื่อสมาชิกเพียงเดียวยี่สิบบาทสามสิบห้าบาทห้าสิบบาทเพื่อใครกดภาคคอนเทนต์ฟรีไฟเราบอกวันใหม่แล้วเกมอีกมากมายนะครับสามารถสมัครกันมาได้เลยนะครับมีชื่อเขียวแล้วก็สติ๊กเกอร์เท่ๆให้ใช้นะครับส่วนใครที่อยากได้ด้วงก็สามารถไปเติมได้ที่ ยี่สิบสี่ Pay นะครับเรื่องมาข้างล่างจะมีช่องใส่คูปองอย่าลืมใส่คูปอง morming บอกเลยว่าคุณจะได้รับส่วนลดแบบโคตรถูกขอบคุณครับมาครับนี่คือ ไอ ดี ของน้องโอ๊ตนะครับน้องในกิลงิดของเรานั่นเองนะครับมาดูกันว่าวันนี้เราจะเกลือหรือเปล่านะก่อนอื่นเราก็ต้องเดินมาที่หน้าตู้สุ่มนะครับในอาชูร่าคาบุโตะนะครับแล้วก็ตัวดำสามร้อยเก้าสิบสองใบของเราก็พร้อมที่จะทำงานแล้วนะมาดูกันว่าวันนี้เราจะล้างตู้หรือเราจะมือทองจัดไปได้สิบใบนะไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงนะโอเคปื้อผมจะขยี้รูตูดใส่ตะมาหนึ่งทีนะครับแล้วก็ทำการกดข้ามฟึบได้ไหมได้ไหมได้ไหมปุ๊บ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  สิบใบแรกก็ ก็ไม่ออกอะไรเลยนะรอบที่ยี่สิบใบนะครับโอเครอบนี้ผมจะไม่ยุ่งกับตูดไซตามะนะผมจะทำการกด กดแบบกดหมัดเบิ้ลอ่ะปั๊มเข้าไปหนึ่งทีโอเคมาดูกันว่ารอบที่สองเนี่ยเราจะได้ลูกแก้วหรือว่าหินหรือเปล่านะครับฟึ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 บโบเข้ามานะครับสองรอบก็ยังไม่ได้นะสามรอบต้องเข้าละสามรอบต้องเข้านะจังหวะนี้เดี๋ยวผมจะทำการเบิ้ลหมัดอีกหนึ่งรอบนะครับแล้วก็ค่อยทำสูตรข้ามนะครับบุ้งเข้าไปหนึ่งทีโอเคในรอบที่สามเราจะได้ไหมอะไรที่เป็นสีแดงเนี่ยฟึบฟึบโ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 บนี่ไงได้โลนนะครับได้โลนโอเครอบที่สี่ลงมาเดี๋ยวผมจะทำการกดข้ามนะรอบนี้ผมจะลูดรูตูดแบบส่วนขึ้นนะฟึบแล้วทำการกดข้ามฟึบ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 อื สี่รอบก็ยังไม่ได้นะรอบที่ห้าต้องเข้าแล้วจัดไปปึ๊บมา ห้ารอบต้องมานะเอ้ยอย่าล้างตู้นะฟึบลูดลูดตูดแบบส่วนขึ้นแล้วทำการกดข้ามปุ๊บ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 โบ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 หืมห้ารอบไปยังไม่ได้นะหกรอบต้องมาแล้วผมแบบว่าชอบเลขหกไงเออมันอาจจะมาในรอบที่หกก็ได้ใช่เดี๋ยวผมจะทำการนะกดต่อยหมัดปุ๊บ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 ปังเข้าไปดูดูไปไงดูดูกระบาดแตกเราต้องออกมาเป็นสีแดงแน่นอนนะฟุบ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  ฟุบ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 นี่ไงนี่ไงหกสิบใบครับหกสิบใบครับน้องๆผมบอกแล้วว่าผมอะถูกโฉลกกับเลขหกครับและแน่นอนครับวันนี้มือทองแบบนี้นะเดี๋ยวขออนุญาตดูก่อนนะว่าเราทำการเนี่ยสามารถปลุกตื่นได้หรือเปล่านะโอเค โอ้ยหินมีแปดว่ะหินมีแปดลูกแก้วพร้อมแบบนี้ก็จะรออะไรเหรอครับก็ต้องกดทำการปลุกตื่นนะครับเดี๋ยวขออนุญาตทำการเลื่อนไปที่ด้วงล่างหนึ่งก่อนนะครับกดมาตรงนี้แล้วกดมาตรงนี้แล้วก็มาตรงนี้แล้วทำการเปิดใช้ปึ๊บเข้าไปหนึ่งทีโอเครอบที่สองโบ๊ะเข้าไปหนึ่งทีจัดไปรอบที่สามปึ๊บโบ๊ะเข้าไปหนึ่งทีหูยพลังเด้งแบบเด้งแบบสุดจัดอะครับจานโอเคตอนนี้เราได้ทำการติดตั้งหินนะครับครบทุกเม็ดแล้วนะแล้วก็ทำการปลุกตื่นปึ๊บไปครับฟึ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 บ หลอมรวมหลอมรวมบุ้งเรียบร้อยนี่ไง นี่ตึงจัดบากโอ้โหบูมบัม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 บุ้งโอ้โห โคตรโหดโคตรอันตรายว่ะอาชูร่าคาบุโตะว่ะเออได้มาแล้วนะมา เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับทำการนะครับเอาอาชูร่าคาบุโตะเนี่ยมาแทนกันปุ๊บเอามายืนอย่างเอามายืนแบบมายืน act กันเออแล้วก็มาดูนะครับในส่วนของความสามารถนะครับว่าเจ้าอาชูร่าคาบุโตะร่างนี้เนี่ยมันทำอะไรได้นะครับโจมตีปกติเนี่ยก็จะโจมตีต่อเนื่องสองครั้งนะครับให้กับเป้าหมายรายเดี่ยวนะครับสร้าง damage สองร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ของพลังโจมตีเนี่ยแล้วก็ skill ultimate นี่ครับอ่าก็คือจะโจมตีเนี่ยเป้าหมายศัตรูในแถวสามครั้งเนี่ยสร้าง damage เก้าร้อยเปอร์เซ็นต์ของพลังโจมตีนะครับแล้วก็แต่ละรอบเนี่ยจะมี true damage ถึง หกร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยจะเกิดขึ้นได้หนึ่งครั้งนะครับอ่ะแล้วก็นี่นะครับ passive นะครับรวมจิตพิโรธก็คือจะเพิ่มสถานะชำนาญหลบหลีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ให้กับตัวเราเอาเองเนี่ยครับแล้วก็เมื่อเราเนี่ยรับ damage ถึงจุดจุดหนึ่งนะครับเราสามารถจะทำการไล่ ulti ได้ด้วย damage หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ของพลังโจมตีนะครับสูงสุดได้ถึงสิบครั้งนะเออสิบครั้งนะคือโกงจัดเนี่ยครับแล้วก็นี่ครับปลุกตื่น passive นะเมื่อเริ่มต่อสู้นะครับจะได้รับสถานะนะก็คือลด damage นะครับกระดูกหักของราชาทะเลลึกนะครับแล้วก็ตัวละครอื่นๆนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ทั้งทีมนะเออย้ำว่าทั้งทีมเนี่ยครับแล้วก็เมื่อเราตายแล้วเนี่ยจะคืนชีพนะครับด้วยเลือด แปดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็จะเพิ่มพลังโจมตีด้วยนะครับตายเกิดสูงสุดได้ถึงเจ็ดรอบนะครับสำหรับตัวละครอย่างอาชูร่าคาบุโตะนะโคตรโหดนะเดี๋ยวผมจะลองไป test แบบแบบไม่ได้ใส่อะไรเลยนะว่ามันจะโหดขนาดไหนนะอ่ะ แบบไปตัวเดียวเลยเด้อเออไปตัวเดียวเลยมาดูว่าแบบว่าถ้ายังไม่ได้ปั้นเนี่ยมันสามารถเก็บได้หมดตี้หรือเปล่าเออแบบว่ามันโหดจริงหรือเปล่าโหดจริงหรือโม้นี่ โหดจริงหรือโม้แบบใส่ตัวกะโหลกกะโหลกไปเลยนะปึ๊บอ่ะแล้วก็ใส่เป็นอ่ะกบเกือบไฟไปให้หมดนะไอเอาไอไอเหยินมาไอเหยินมาโอเคผมจะไปด้วงวันนี้นะเดี๋ยวผมจะไปลองไปหวดในคนในเซิร์ฟนะปึ๊บกดมาที่แชทโลกก่อนปึ๊บเดี๋ยวเลื่อนหาก่อนไอพวกที่มันไม่ค่อยตึงเท่าไหร่เอาที่แบบที่มันไม่ค่อยตึงนะเพราะว่าเรายังไม่ได้ปั้นเลยนะอ่ะหาแรกจิ๊กซอว์นี่หวัดดีครับเลยคนนี้เลยมาปึ๊บมาดูว่าด้วงเราน่ะจะสามารถทำการไล่ ulti แล้วเก็บได้หมดตีหรือเปล่านะปึ๊บเดี๋ยวผมจะทำการปิด ulti ตัวแบบกิ๊กก๊อกกิ๊กก๊อกกันนะปึ๊บนี่ครับฟันตะท้านปฐพีก่อนเลยครับปุกปุกหูยขนาดยังไม่ปั้นน่ะยังแรงอ่ะไม่ได้ปั้นเลยนะ <laughs> คือปลุกตื่นเสร็จปุ๊บก็มา test เลยนะคือโหดจัดเลยนะดูดิ คือแบบว่ามาถึงไล่ ulti ฟุบไล่ ulti ไปแล้วคือแบบศัตรูตายอ่ะฝั่งตรงข้ามคือตายอ่ะเพราะมันโหดเกินนะครับเออแล้วก็ไล่ยงไล่ยิงไปตีธรรมดาไปปุกบักปุกบักสนามแรงบิดทำงานคู่ตึงจัดตึงจัดด้วงของเราเพิ่งออก skill ไปหนึ่งทีนะชนะแล้วอ่ะโคตรโหดโคตรอันตรายนะอ่ะ ก็ ผมก็ได้ทำการเปิดให้ทุกคนได้รับชมมันจบแล้วนะครับเดี๋ยวให้น้องโอ๊ตของเราเนี่ยไปปั้นก่อนนะครับแล้วจะมาทำการรีวิวแล้วก็ test ให้ดูอีกรอบนะว่าถ้าปั้นสุดเนี่ยมันจะโหดขนาดไหนนะครับสำหรับตัวละครใหม่นะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับผมก็ต้องขอบคุณทุกการกดไลค์นะครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกคนที่รับชมจบนะครับแล้วก็ขอบคุณน้องโอ๊ตด้วยนะครับที่เอา ไอ ดี มาให้เราเปิดนะครับก็ประมาณนี้เลยเนี่ยใครอยากให้ผมทำคลิปอะไรนะครับอย่าลืมนะครับอย่าลืมคอมเมนต์มาที่ด้านล่างได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ อี พี หน้า อี พี นี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน bye bye ครับผม